ส่วนมากคนที่รู้ความจริงเขาจะอยู่แบบสงบนะ ไม่ค่อยมีปัญหาแต่สงบต้องเข้าใจนะสงบในทางพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ใช่สงบแบบ นิ่งไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยคือคนสงบในทางพุทธศาสนาไม่ใช่คนที่ไม่ทำอะไรแต่คือคนที่ทำประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ในด้านความสงบ พยายามบอกความสงบให้เขาได้เข้าใจและความสงบนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรารู้ความจริง การที่ได้รู้ความจริงเนี่ยที่เราพูดกันว่าสัจธรรมสัจธรรมหรือว่าความจริงเนี่ยความจริงตัวนี้มันอยู่ที่ไหนมันทำไมรู้กันได้ยากจังมันเป็นของลึกลับหรือยังไงหรือมันต้องรอการบ่มเพาะอบรมตัวเองหรือต้องใช้กระบวนการหรือวิธีการอะไรที่มันพิสดาร กว่าความเป็นมนุษย์ทั่วไปที่เข้าไปรู้ได้อย่างนั้นหรือเปล่า หรือพวกเราเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเราก็สามารถรู้จักสัจธรรมได้เพราะมีแต่ความจริงเท่านั้นที่จะทำให้เกิดความสงบ รู้ไหมว่าความจริงเนี่ย ถูกรักษาไว้ในรูปแบบของคำสอนทางพุทธศาสนา ถูกรักษาไว้ที่นี่ แล้วความจริงที่ถูกรักษาไว้ในรูปแบบคำสอนทางพุทธศาสนาถ้าจะเข้าไปถึงความจริงนั้นได้นั่นหมายถึงว่าเราต้องขบตีหลักคำสอนในตัวพุทธศาสนานี้ให้แตก ขบตีให้ออก พิจารณาให้เข้าไปรู้ถึงสัจจะชนิดนั้นถ้าเราไม่พิจารณาในตัวคำสอนเลยเนี่ย เราจะไม่มีทางรู้ว่าสัจจะที่คำสอนกำลังพูดถึงเนี่ย คืออะไรอยู่ตรงไหนและเราควรจะไปรู้สัจจะตรงนั้นน่ะได้ที่ไหนอย่างไรคำสอนเนี่ย จึงเป็นบทแรกหรือว่าเป็นด่านแรกที่เราจะต้องสร้างความรู้สร้างความเข้าใจ